สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมการเพาะต้นกล้าสละอินโดกันอีกแล้วนะคะ อันนี้เป็นเม็ดสละอินโดสายพันธุ์กูลาปาเซนะคะ ที่เรานำเข้าจากประเทศอินโดเช่นเคย ชุดนี้มีประมาณ 500 เมล็ดนะคะ แล้วก็เรากะว่า จะงอก แล้วก็แข็งแรงจำหน่ายได้ประมาณ 450 ต้น อันนี้เป็นชุดใหม่ เป็นชุดที่ต้นฤดูกาลนะคะ ต้นฤดูกาลใหม่ ก็จะมีไม่มาก รอบนี้มีได้มาแค่ 500 เมล็ดนะคะ แล้วก็จะเพาะในถุง แล้วก็วัสดุที่เพาะก็เป็นขุยมะพร้าว 100% เหมือนเดิมนะคะ มุมนู้นจะเป็น <laughs> ซากเดิมที่เราถอนจัดส่งแล้วนะคะ เป็นถุงที่ว่างจากการถอนแล้วเราก็จะนำกลับมาเพาะซ้ำอีกได้นะคะ โดยที่ ต้นกล้าจะไม่เกิดเชื้อราแล้วก็ไม่เสียหายนะคะ ก็จะงอกออกมาสวยงามเหมือนเดิม ผู้ช่วยเราเยอะนะคะวันนี้ ชุดนี้นะคะจะถอนได้ในอีกประมาณ 30 วันนะคะ 30 หรือ 40 วัน 30 ถึง 40 วันนะคะ แล้วก็จะเริ่มถอนจะส่งให้กับลูกค้าที่สั่งจองทยอยสั่งจองเข้ามานะคะ ตอนนี้ก็มียอดสั่งจองเข้ามาเรื่อยๆ ท่านใดสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือไลน์มาก็ได้นะคะ ตามเบอร์เดี๋ยวเอจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ พอเรียงเมล็ดเสร็จแล้วเราก็จะใช้ขุยมะพร้าวโปะด้านบนจนเต็มถุงแบบนี้นะคะ แต่ละเม็ดเราเลือกเมล็ดที่งอกแล้วนะคะ มาเพาะลงในถุง เดี๋ยวในอีก 15 วันนะคะ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ทุกท่านชมอีกว่า 15 วันต้นกล้าจะโตขึ้นมาแค่ไหนแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ